สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ตามรายงานของ The Daily Star รายงานว่ามีแม่ของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมี่ได้เล่าเรื่องราวการกลับชาติมาเกิดในรายการ The Ghost Inside My Child โดยแม่ของเด็กชายเจมี่ได้กล่าวว่าลูกชายของเธอนั้นได้กลัวการว่ายน้ำมาตั้งแต่เกิด และหลังจากนั้นลูกชายของเธอได้เริ่มกล่าวอ้างถึงเรื่องลึกลับ หลังจากที่เขานั้นได้รับชมภาพยนตร์เรื่องไททานิคเพียงครึ่งแรกจบเท่านั้น โดยเด็กชายคนดังกล่าวได้วาดภาพเกี่ยวกับเรือไททานิคหลายภาพ และเล่าถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่ของเขาเมื่ออายุได้สี่ขวบ ตามการรายงานระบุว่าพ่อแม่ของเด็กชายเจมี่รู้สึกตกใจ เมื่อเขาชี้ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือ และวัสดุที่ใช้ในการสร้างเรือไททานิคนั้นคืออะไร พร้อมเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนเรือ โดยเขานั้นได้ร้องไห้และรู้สึกเสียใจ เกี่ยวกับคนที่อยู่ในห้องหม้อไอน้ำที่ได้เสียชีวิตก่อน รวมไปถึงเด็กชายเจมี่ได้บอกว่าเขานั้นเป็นสถาปนิกบนเรือไททานิคชื่อโทมัสแอนดรูในอดีตชาติของเขาถูกฆ่าบนเรือลำดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังจากที่เรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ มีหลายเสียงออกมาแสดงความคิดเห็นกันว่า การที่เด็กชายได้รับชมภาพยนตร์ที่สร้างความสะเทือนขวัญ สามารถทำให้เด็กชายประทับใจเรื่องราวได้ และมีเด็กหลายคนก็ต่างให้ความสนใจและวาดรูปเรือไททานิคกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก ซึ่งหลังจากนั้นเอง เด็กชายเจมี่ยังได้บอกว่า ตอนนี้เขาได้อยู่อย่างสงบสุขแล้ว เมื่อรู้ว่าตนเองเสียชีวิตบนเรือไททานิค และไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดของเขาอีกด้วย